สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม เมื่อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่จุก วันพุธที่ยี่สิบ ธันวาคมสองห้าหกหก ลาวพัฒนาเมื่อวัน วันจันทร์ที่ยี่สิบสามตัวบนก็คือศูนย์สองสี่ สองตัวล่างก็คือเก้าศูนย์นะพี่น้องเด้อ ก็มาเบิ่งเมื่อแรกนี่มันจิมาตัวใด ของลาวพัฒนา ของปู่จุก พุธ ยี่สิบ ธันวาหกหก ลาวพัฒนา ปู่ ปู่จุก บนล่างวิ่งลูด บนล่างวิ่งลูด หนึ่ง แปด จับคู่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า เก้าคู่ บนล่าง เก้าคู่บนล่างหลายอยู่ที่พี่น้องบนล่างไปกลับนี่ บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับแปดเน้นที่หนึ่ง เน้นที่หนึ่ง ส่วนตัวเน้นจับคู่ก็เน้นติดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า ส่วนตัวเน้น ตัวเด่นตัวเน้นเลยพี่น้องได้อสามคู่สามหาง วันพุธที่ยี่สิบธันวาคมสองห้าหกหกลาวพัฒนาปู่จุก บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับ แปดเน้นที่หนึ่ง ส่วนจับคู่ก็มีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองเจ็ดสองแปดสองเก้า สามเจ็ดสามแปดสามเก้า เน้นติดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าได้พี่น้องได้ พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง คันบ่มักก็ผ่านได้ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเขาเนาะ อ่ะแคปหน้าจอนะครับเด้อ มาแรกสองทุ่มครึ่งขอให้โชคๆมันหมานเฮงๆปังๆกันสู่ผู้สู่คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวย คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม